ในบางพื้นที่ก็เกิดน้ำท่วมน้ำขัง ส่วนในเรื่องภัยแล้งบางพื้นที่ก็ต้องประสบค่ะท่านผู้ชมคะ ซึ่งอย่างจังหวัดกาญจนบุรีทางผู้ว่าราชการจังหวัดร่วมประชุมหารือนะคะ แล้วก็รับฟังการเตรียมการเพื่อที่จะทำการแก้ไขปัญหาภัยแล้งค่ะ โดยที่หน่วยงานปฏิบัติการฝนหลวงสนามบินค่ายสุรศรีอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี ร้อยโททศพลชัยโกมินผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ท่านร่วมประชุมรับฟังแนวทางการแก้ไขปัญหาภัยแล้ง ร่วมกับทางเกษตรและสหกรณ์จังหวัดกาญจนบุรี เจ้าหน้าที่จากกรมฝนหลวงและการบินเกษตร เกษตรจังหวัด ชลประทานจังหวัด อาสาสมัครฝนหลวงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างการรับรู้ในด้านการปฏิบัติการฝนหลวงให้แก่หน่วยงานราชการและภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในจังหวัดกาญจนบุรี ให้ได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับขั้นตอนแล้วก็วิธีการปฏิบัติ เพื่อช่วยเหลือพื้นที่เกษตรที่ประสบปัญหาภัยแล้ง การเติมน้ำต้นทุนให้กับอ่างเก็บน้ำและเขื่อนต่างๆ การสร้างความชุ่มชื้นให้กับป่าไม้ ป้องกันการเกิดไฟป่า รวมทั้งการขอรับบริการฝนหลวงจากกรมฝนหลวงและการบินเกษตรซึ่งในการประชุมหารือและรับฟังการเตรียมการแก้ไขปัญหาภัยแล้งครั้งนี้ค่ะ ทางจังหวัดกาญจนบุรีนั้นก็ได้มีการเตรียมการรับมือด้วยนะคะ ถ้าหากว่าเกิดสถานการณ์ภัยแล้งขึ้นในพื้นที่